ฆราวาสผู้ครองเรือนก็เป็นพระได้ตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอนาคามี ต้องพากันฉลาด มีอยู่มีกินอย่างฉลาด พัฒนาใจไปพร้อมๆกับการพัฒนาภายนอกเนี่ย ไม่มีใครปฏิบัติแทนเรา วัตถุเทคโนโลยีเราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดี โดยเฉพาะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรามีอินเทอร์เน็ตมี ไลน์ มี Facebook เราก็เอามาใช้ในทางที่ให้เกิดประโยชน์ เอามาให้เกิดความรู้ ไม่ใช่เอาไปใช้ในทางที่ผิด เราจะไปหมกมุ่นในเรื่องกามที่อยู่ในมือถือไม่ได้ เราอย่าไปใจอ่อนเนี่ยมันเสียหาย เราต้องมารู้จักเราต้องมารู้แจ้ง เราต้องคิดดีๆ วันเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ ไม่นานทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไป เมื่อยังมีอวิชชามีความหลง ยังไงก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด เราต้องทำไปปฏิบัติไปเนี่ยด้วยการมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง เดินทีละก้าวทานข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ภาคปฏิบัติ ต้องให้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาในปัจจุบัน แต่ก่อนเราไม่เข้าใจเนี่ย ปล่อยวันเวลาผ่านไปให้เสียเวลา ไปแสวงหาความสุขความดับทุกข์ในทางที่ผิด ชีวิตจึงไม่มีความสุขไม่มีความอบอุ่น ให้พากันเข้าใจนะจะได้พัฒนาในทางที่ถูก อย่าพากันหลงอย่าพากันประมาทนะ คนที่ประมาทส่วนใหญ่เนี่ย มักจะไม่เข้าใจว่าตนยังประมาทอยู่เพราะขาดสติ ขาดตัวผู้รู้นะ ขาดสติขาดสมาธิขาดวิปัสสนา เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมาพัฒนาเริ่มต้น ที่กายที่ใจเนี่ยที่มีอานาปานสติ จึงจะพัฒนาขึ้นไปขึ้นไป ความประมาทเนี่ยทำให้เราพลาดจากความดี ทำให้เราพลาดทำให้เราเสียโอกาส จึงต้องไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในการกระทำ อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย อายุพึ่งแค่นี้เนี่ย แล้วก็มัวประมาทว่าชีวิตยังอีกยาวไกลเนี่ยเป็นการประมาทมากนะ เพราะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะอยู่ถึงชราหรือเปล่า จะอยู่ถึงแก่หรือเปล่า เพราะความตายไม่มีเครื่องหมายไม่มีนิมิตหมาย ไม่มีใครส่งข่าวมาก่อนว่าจะตาย เพราะนั้นแล้ว ความประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ย หลง ต้องเจ็บต้องปวด ต้องระหกระเหินเร่ร่อน ต้องเสียน้ำตานับไม่ถ้วนอยู่ในวัฏฏะสงสาร เพราะความประมาท เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ธรรมะทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างของพระพุทธเจ้าจึงรวมลงที่ความไม่ประมาท ให้เราเข้าใจ คนที่มีชีวิต ถึงแม้จะ เหลืออยู่เพียงวันเดียวแต่เป็นผู้ไม่ประมาทไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เป็นผู้ตื่นอยู่เนี่ย ก็ยังประเสริฐกว่าบุคคลที่มีอายุยืนเป็นร้อยปีแต่ประมาท พุทธเจ้าตรัสว่าอัปมาโทอมตังปะทังเนี่ย ความไม่ประมาทเป็นหนทางที่ อมตะก็คือเป็นหนทางไม่ตายปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปมัตตานะมียันติ คนไม่ประมาทย่อมไม่ตาย คำว่าไม่ตายในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่า อายุจะยืน เป็นอมตะแต่ความว่าไม่ตายในที่นี้หมายความว่าไม่ตายจากความดี ไม่ตายจากกุศล ไม่ตายจากบุญ เยปมัตตายถามตา ส่วนคนที่ประมาทแล้ว แม้จะมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายเพราะ ตายจากกุศลตายจากคุณงามความดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของเราล่วงไปล่วงไป เราต้องพิจารณาอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เตือนตนให้ได้นะ เราทำอะไรอยู่นะทำดีพอหรือยัง ยังประมาทอยู่ไหม ยังหลงอยู่ไหม ยังเพลินอยู่ไหม ยังติดอยู่ไหมเนี่ยเราต้องมาพิจารณากายพิจารณาใจ เพื่อที่จะเป็นชนะ เป็นผู้ชนะแล้วเป็นผู้ไม่กลับแพ้อีก ที่สำคัญต้องให้มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอริยสงฆ์เนี่ย เป็นยอดธงชัยของชีวิต ให้เป็นธงเป็นเครื่องหมายนำทางของชีวิต ดังในพระสูตรนี้ในพระปริตรที่จะกล่าวต่อไปเนี่ย ทะชักขะปริตรเนี่ยแปลว่า พระปริตรที่เป็นยอดธงเนี่ย เป็นปริตรที่กล่าวถึง เรื่องเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ย แงนดูยอดธงของพระอินทร์ ในเทวาสุรสงคราม เป็นสงครามระหว่างเทวดากับอสูร ปารบชิงชัยกัน ต่อสู้ ห้ำหั่นชิงชัยกัน แล้วก็แนะนำให้ภิกษุระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ในเวลาเกิดความสะดุ้งกลัว เมื่ออยู่ในป่าอยู่ในโคนไม้อยู่ในเรือนว่างเป็นต้น มาจากที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าให้พระภิกษุฟังว่า เมื่อเทวดากับอสูรรบกันเนี่ย ท้าวสักกะก็คือพระอินทร์ซึ่งเป็นใหญ่ในหมู่เทวดา ได้แนะนำให้เหล่าเทวดาที่เกิดความกลัวความหวาดสะดุ้ง หรือว่าขนพองสยองเกล้า ได้แลดูชายธงของเหล่าเทวราช ก็คือจอมเทพทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้คลายจากความกลัว แต่พระพุทธองค์ตรัสว่าการแลดูธงของเหล่าเทวราชจอมเทพนั้น อาจจะทำให้หายหรือไม่หายกลัวก็ได้ เพราะ เหล่าเทวดาเหล่าจอมเทพก็ยังไม่สามารถละกิเลส อย่างไรก็ยังต้องมีความหวาดกลัวอยู่ ดังนั้นจึงสอนให้พระภิกษุเชื่อ และยึดถือ ในพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งแห่งจิตใจ จะทำให้คลายจากความกลัวและรู้สึกปลอดภัยไม่หวั่นไหว ในการประพฤติในการปฏิบัติธรรม ธชัคคปริตรหรือว่าธชัคคสูตรเนี่ย บางแห่งเรียกว่าธชัคคสุตตปาฐะ เป็นพระสูตรที่ นิยมใช้สวดสาธยาย เพื่อป้องกันภัยนะ รวมอยู่ในพระปริตรหรือว่าบทสวดเจ็ดตำนานหรือว่าบทสวดสิบสองตำนาน พระสูตรนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกล่าวอุปมาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณว่า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอันเลิศ เปรียบดังธงชัยของพระอินทร์ ในเทวาสุรสงคราม ยามที่เหล่าเทวดา กลัวต่อความพ่ายแพ้ เพื่อให้ทำให้เกิดความมั่นใจ การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ทำให้เกิดความมั่นใจและ หายกลัวฉะนั้นเนี่ย